สวัสดีค่ะวันนี้วันพุธที่ 31 กรกฎาคม 2567 เมนู สลัดเนื้อสัน หรือคุณจะเอาเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะคะ ส่วนผสมก็มีเนื้อสันตรงสะโพก3ขีด หรือเนื้ออย่างอื่นที่คุณชื่นชอบหรืออาจจะเป็นมังสวิรัติก็ได้นะคะ เกลือ1ช้อนชาพริกไทยป่นครึ่งช้อนชา หัวผักกาดขาวค่ะ ไสเส้นหยาบ1หัว หัวแครอทไสเส้นหยาบ1หัว แตงกวาไสเส้นหยาบ2ลูก ผักกาดหอม1ต้นขึ้นฉ่ายหั่นเป็นท่อน2ต้น ส่วนผสมของน้ำสลัดนะคะ น้ำส้มคั้น1ถ้วยตวงมะนาว 3-4 ช้อนโต๊ะ กระเทียมตำละเอียด1ช้อนโต๊ะพริกขี้หนู สับหยาบครึ่งช้อนชา น้ำปลาดี1ช้อนโต๊ะวิธีทำนะคะเคล้าเนื้อกับน้ำปลาดีเกลือพริกไทยแล้วนำไปย่าง ด้วยไฟแรงผสม นะคะด้วยไฟแรง แล้วก็ผสมน้ำส้มคั้นกับน้ำมะนาวเกลือ กระเทียมพริกขี้หนูน้ำปลาคนให้เข้ากัน จัดผักลงบนจาน แล้วหั่นเนื้อวางทับลงไป แต่งให้ดูสวยงาม แล้วราด ด้วยน้ำสลัดค่ะเป็นอันเสร็จนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ